คนรักเราอยู่ไหนกันมีไหม
ปรับพื้นที่รกร้างครับ เอามาใช้งานครับ
เดี๋ยวเราก็จะแก้ไขมุมนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของหญ้าเทียมลง คือตรงเนี้ยมันเป็นหินแบบนี้มานานแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้หญ้าเทียมแล้วในช่วงโควิดเนี่ยเราก็เลยซื้อหญ้าเทียมมา แต่ว่าไม่มีเวลาทำเลย เดี๋ยววันนี้เราจะลองดู แต่ว่าขั้นแรกเราต้องเก็บหินทั้งหมดเนี่ยมา ใส่ให้มันเป็นระเบียบก่อน โอ้ยใครอาสามาช่วยเก็บหินผมบ้างเนี่ย
คนรักเราอยู่ไหนกันมีไหม
โอ้ย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเก็บหินกันครับ เราทำแคมเปญอะไรมาช่วยลมหนาวเก็บหินได้ไหมอืมโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เก็บหินออกไปเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดแล้วก็ปรับพื้นที่ตรงนี้ก่อนที่เราจะปลูกไอ้เจ้าหญ้าเทียมกันนี่ก็ซื้อมา สี่เมตร ก็คือเดี๋ยวลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวปรับพื้นที่ก่อนครับก็อย่างที่บอกนะฮะว่า แยกหินเป็น สีๆนะฮะ ก็อันนี้เป็นสีเทา อันนี้ก็เป็น สีเทาเหมือนกัน อันเนี้ยอย่างที่บอก ส่วนนี้เป็นสีทองนะฮะ ก็แยกออกเป็นสามสีด้วยกัน เดี๋ยวมาปรับพื้นที่กันก่อน งานใหญ่เลย
ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ซื้อเจ้าหญ้าเทียมมาแล้วก็ ปรับพื้นที่แล้วก็ปูไอ้เจ้าหญ้าเทียมก็ได้ประมาณนี้ครับ คือยังไม่ได้มีของมาตกแต่งอะไร เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ขนหินออกก็รู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็ ปรับพื้นที่ก็ใช้แรงพอสมควร ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับก็ ส่งมาเป็น หญ้าเทียมเกรด A นะฮะ ก็สี่เมตร ครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ได้ใช้งานละ ใครก็ทำได้นะครับ ลอง จัดดูนี่ก็ เป็นเจ้านกฮูกที่ผมซื้อมาจากตอนที่ ไปโคราชก็ริมทางแถวโคราชเนี่ยมันจะมีแบบขายตุ๊กตาหินน่ารักน่ารักแล้วบ้านผมก็ชอบนกฮูกกันหมดเลย ใครรักผมชอบผมก็ ซื้อนกฮูกมาฝากได้นะครับ ตอนไปเมืองนอกเนี่ยถ้าใครจำได้ว่าผมก็พยายามจะหานกฮูกมาฝากแม่เหมือนกัน <laughs> ส่วนนี่ก็เป็นตุ๊กตาเณรน้อยนะครับ ก็ผมก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่า ดูแล้วมีความสุขเลยเพราะว่าเณรน้อยเนี่ยยิ้มแบบมีความสุขมากเลยครับ ก็สำหรับ ภารกิจนะครับ ปรับ พื้นที่ ที่ไม่ได้ใช้งานเป็นพื้นที่ที่ใช้งานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวคงจะมาแจ้งอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าลมหนาวทำได้นะครับ ทุกคนก็ทำได้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी तेरे।